สวัสดีครับ วันนี้คนรักไม้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ พาเพื่อนๆคนรักไม้ทุกคนนะครับ ไป ดูช่างโก๊ะทำเก้าอี้กันครับ เก้าอี้นั่งซักผ้าเนาะสมัยก่อนเรียกเก้าอี้นั่งซักผ้าครับ เนี่ยครับ จากเศษไม้ที่เหลือจากการทำตู้ครับเพื่อนๆ ก็เอามาทำเป็นเก้าอี้ครับ นะครับ เก้าอี้นั่งซักผ้าครับแน่นหนานะครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จครับเพื่อนๆขาก็3เซนนะครับ3เซนกว่านะครับ เนี่ยครับ3เซนคูณ3เซนครับ ไม้บนนี้ก็ ประมาณ4เซนนะครับ นี่ครับกำลังยิงขาครับ ยิงโครงอยู่ครับ ขึ้นโครงอยู่ ความกว้างนะครับ ความกว้างของเก้าอี้นี่ก็จะกว้างประมาณ 30 เซนครับเพื่อนๆ30 เซนคูณ 30 เซนครับ ความสูงของเก้าอี้ก็ประมาณ 20 เซนครับ เนี่ยครับ ไม้สักนะครับเพื่อนๆมาทำเนี่ยครับ ใช้ทนแน่นอนครับ แต่ก็ราคาถูกอะเนาะมันก็อาจจะ ไม่เหมือนกับใช้ไม้จริงครับ ไม้จริงมันก็จะแพงกว่าเยอะครับ ถ้าใช้ไม้จริง มันก็ไม้จริงเหมือนกัน แต่มันเป็นไม้เนื้อครับ อันนี้เป็นไม้เศษครับ ถ้าทำเก้าอี้แบบหัวโล้นจริง ๆ ตัวหนึ่งหลายร้อยครับเพื่อนๆ แต่นี่ตัว ราคานิดเดียวเองครับ ก็จะบอกราคาก็ ร้านค้าเขาก็รับไปจำหน่ายด้วยเนาะจะบอกราคาตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวทำไมตรงนู้นแพงตรงนี้ถูกอะไรทำนองนี้ครับ จริง ๆ แล้วคนเอาไปขายเขาก็มีค่าขนส่งเนาะมีค่าจัดการหลายอย่างครับ ไหนจะค่าน้ำมันรถค่าแรงงานครับ ขายก็ต้องเอากำไรครับนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะบอกราคาครับ เพราะเราเป็นโรงงานผลิตเนาะเราผลิตส่งครับ ลูกค้าก็มารับที่เราหลายเจ้าครับ มาเอาหลาย หลายเจ้าครับ เอาไปขายกันก็หลายจังหวัดครับ ไม่รู้ว่าจังหวัดหนึ่งเขาขายตัวเท่าไหร่ครับ เราก็จะบอกราคาไม่ได้ครับ ถ้าอยากรู้อยากถามอยากจะซื้อจริง ๆ นะครับ ค่อยถามครับ ถ้าไม่ซื้อนะครับ ก็ไม่ต้องถาม <laughs> เนาะเพราะว่า อันนี้บอกเลยนะครับ เราขายส่งครับ เราไม่ได้ขายปลีก นะครับ แล้วก็ทำสินค้ามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับ ว่านี่คือทำจากเศษไม้ครับ เอามาโชว์ครับเพื่อนๆวันนี้เอามาโชว์ครับ แต่ถ้าสนใจจะรับไปจำหน่ายก็มาติดต่อได้ครับ มาซื้อได้ครับที่โรงงานต้นสักครับ ที่สุโขทัยครับเพื่อนๆหรือถ้าสั่งเยอะๆนะครับ จะจ้างเราขนส่งไปก็ได้ครับเพื่อนๆขอบคุณที่ชมครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับ สวัสดีครับ